สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ปี 63 ของน้องๆม.6 ข้อที่ 28 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสถิติ ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยใช้ความรู้ครึ่งบท โจทย์แบบนี้ง่ายมากนะครับครูก๊อบชอบมากเลย แต่ว่ามันจะต้องมีความรู้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะและที่สำคัญนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาถามเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน น้องๆเคยรู้ไหมว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ SD นะฮะมันมี 2 แบบ คือแบบประชากรกับแบบข้อมูลตัวอย่าง นะครับ ซึ่งถ้าน้องๆเลือกใช้ผิด ไม่เหมาะกับชุดข้อมูล ค่าที่ได้มันจะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็จะผิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวครูก๊อบมาเขียนสูตรให้ดูว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่ใช้ในข้อนี้คืออะไรนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในข้อ 28 นะครับน้องๆเขาบอกว่าข้อมูลกลุ่มตัวอย่างนะ ชุดหนึ่งเนี่ยมี 5 จำนวนนะฮะ 5 จำนวนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมเป็น 6 นะครับ อันนี้มาแล้วนะ ตัวที่ 1 ฐานนิยมคือ 6 มีมัธยฐานเป็น8นะอันนี้ข้อมูลตัวที่ 2 นะครับ มีพิสัยเป็น 10นะฮะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 10 คำถามคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็อาจจะลงตัวหรือไม่ลงตัวก็ได้ เห็นไหม ข้อเดียวเนี่ยถามเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยน้องๆจะต้องแบ่งแยกก่อนว่า ฐานนิยมมันอยู่ในหัวข้ออะไร มัธยฐานมันอยู่ในหัวข้ออะไร ซึ่งครูก๊อบได้เคยอธิบายไว้แล้วในข้อที่ 24 นะครับว่าเรื่องราวของสถิติแบ่งสูตรแบ่งหมวดหมู่กันยังไงคร่าวๆ ตอนนี้เดี๋ยวทวนให้อีกนิดนึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปย้อนดูทั้งหมด ก่อนอื่นนะ น้องๆต้องรู้จักคำว่าค่ากลางเนาะ ค่ากลางไม่ใช่ค่าที่อยู่ตรงกลาง แต่ค่ากลางหมายถึงตัวแทนของกลุ่มข้อมูล ค่ากลางในวิชาสถิติ onet ที่น้องๆเรียนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 แบบ ค่ากลางแบบที่ 1 เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตจำได้ไหมครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยหายังไง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า mean นะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้คือ x bar โดยที่ x bar จะเท่ากับผลบวกของข้อมูลหารด้วยจำนวนข้อมูลจำได้ไหม นะฮะ หารด้วยจำนวนข้อมูล อันนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตหยาบๆคือแบบนี้นะ ถือเป็นค่ากลางชนิดที่1นะครับ ค่ากลางชนิดที่2นะครับ เราจะเรียกว่าค่ามัธยฐาน นี่นะ ค่ามัธยฐานแปลว่าอะไร อันเนี้ยภาษาอังกฤษเรียก median นะครับ DIAN เวลาย่อก็คือ MED median นี่คือค่าที่อยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ เป็นค่าที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางครูก๊อบโน้ตไว้ให้ คือค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดนะฮะ ต้องเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ยังไงด้วย ที่เรียงลำดับแล้วนะ ก็คือเรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยก็ได้ แต่มันจะต้องอยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมด ซึ่งหาตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของมีเดียนคืออะไร อันนี้น้องๆต้องหาเป็นนะ เดี๋ยวครูก๊อบเขียนตำแหน่งของมีเดียนนะครับ เขียนตรงนี้ละกันเนาะ ตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ ก็ให้เราเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยบวกด้วย 1 และหารด้วย 2 เช่น ถ้าข้อมูลมันมี 5 ตัวใช่ไหมน้องๆก็บวก 1 เป็น 6 แล้วก็หาร 2 ก็จะได้ 3 แสดงว่ามีเดียนคือตัวที่ 3 อย่างเงี้ยครับ โอเคนะ พอเข้าใจนะครับ ค่ากลางชนิดที่3นะฮะค่ากลางชนิดที่ 3 ก็คือค่าฐานนิยมนะครับ ฐานนิยมเนี่ยก็มีคำว่านิยมเนาะ ภาษาอังกฤษแปลว่าโหมดนะครับ ย่อว่า MOD จะย่อทำไมใช่ไหมอ่ะโหมดเนี่ยก็คือข้อมูลชนิดไหนครับ คือข้อมูลนะครับที่ซ้ำกันมากที่สุด ซ้ำนะ ไม่ใช่ช้ำ ซ้ำนะครับ มากที่สุด หรือที่เราเรียกว่ามีความถี่สูงสุด กรณีเป็นอันตรภาคชั้น เราจะเรียกตัวนี้ว่าโหมดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลค่ากลางทั้ง 3 ตัวนี้เราก็จะเรียกรวมๆว่าค่ากลาง แต่เวลาโจทย์เขาให้มาอย่างข้อนี้เนี่ยให้ค่ากลางมา 3 อันเลย เห็นไหมให้ทั้งค่าเฉลี่ยเลขคณิต ให้ทั้งค่ามัธยฐาน แล้วก็ให้ฐานนิยม เดี๋ยวเราต้องใช้ให้เป็น ความรู้แค่นี้ยังไม่เพียงพอครับน้องๆ ข้อนี้เนี่ยโจทย์เขาพูดถึงเรื่องของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอีกนะฮะ ตอนนี้เรามาดูนะฮะ เรื่องของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยจัดอยู่ในหัวข้ออะไร ในสถิติเราเรียกว่าการวัดการกระจายนะซึ่งการวัดการกระจายเนี่ยจะมี 2 ประเภทใหญ่ๆ คือการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ แล้วก็การวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ ทีนี้หัวข้อที่เจอใน onet นะครับ จะเป็นการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์เท่านั้นครับน้องๆ ถ้าแบบสัมพัทธ์มันจะอยู่ในเลขเพิ่มเติมนะครับ เลขเพิ่มเติมก็ออกใน 9 สามัญกับใน pat1 และการวัดการกระจายสัมบูรณ์ที่เรียนใน onet เราเรียนแค่ 2 ตัว มันมี 5 แต่เราเรียน 2 นะครับ ตัวที่ 1 นะ เราเรียกว่าพิสัย นะครับพิสัยคืออะไรพิสัยก็คือเอาค่าสูงสุดนะฮะ x maximum ลบกับค่าต่ำสุดนะอันนี้เรียกว่าพิสัยนะครับเช่นน้อยสุดคือ 1 มากสุดคือ 10 พิสัยก็คือ 10 ลบ 1 อย่างนี้ก็จะเป็น 9 ตัวพิสัยเนี่ยมันจะบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันกว้างแค่ไหนนึกภาพออกไหม มันจะบอกแบบหยาบๆนะครับฉะนั้นจะมีข้อมูลมีค่าการวัดการกระจายแบบที่ 2 ที่มันจะละเอียดกว่าเราเรียกค่านี้ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะฮะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ แปลตรงตัวก็คือ มันเป็นตัววัดว่าข้อมูลมีการ เคลื่อนไปจากค่ามาตรฐานเยอะไหมมาตรฐานก็คืออยู่ตรงกลางๆนะครับโดยที่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันจะวัดความเคลื่อนจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะฮะคือเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิต เอาข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมาลบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตยกกำลังสองแล้วก็รวมกันให้หมดทุกคู่แล้วก็ถอดรูทนะครับสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ชุดใหญ่ๆถ้าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะเป็นข้อมูลแบบประชากรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ถ้าข้อมูลเป็นแบบประชากรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับ square root ซิกมาของ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองหารด้วยจำนวนประชากรทั้งหมด นะฮะ กับอีกแบบหนึ่งถ้าข้อมูลเรามาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราเนี่ยก็จะได้จากซิกมาของ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองตัวหารในที่นี้จะเป็น n ลบ1นะครับสังเกตตัวแปรที่ครูก๊อบเขียนนะครับตัว n จะใช้คนละแบบกัน นะฮะก็เป็นข้อมูลคนละชนิดนะฮะ ตรงนี้ตั้งใจฟังนะอย่าเพิ่งเหม่ออย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งเคี้ยวขนมนะครับใครที่เคี้ยวอยู่ก็เคี้ยวหยุดเคี้ยวแป๊บหนึ่งแล้วฟัง ข้อมูลเนี่ยในสถิติมันจะมีข้อมูลอยู่2ระดับระดับหนึ่งก็คือข้อมูลประชากรประชากรเนี่ยจะหมายถึงข้อมูลทั้งหมดที่เราเก็บรวบรวมมาได้ นะฮะอย่างเช่น ประชากรของผึ้ง นะฮะเราอาจจะทำการนับหรือว่าเก็บข้อมูลเกี่ยวกับผึ้งทั้งรังนะฮะต้องนับทุกตัวเราจะเรียกว่าประชากรนะครับเพราะฉะนั้นผึ้งทุกตัวเราก็เรียกว่าประชากรหมายถึงจำนวนประชากรทั้งหมด หรือถ้าเราจะนับคนจำนวนคนในหมู่บ้านถ้าเรานับหมดทุกคนเลยนะครับก็เป็นการนับแบบประชากร ทีนี้ เรื่องบางเรื่องเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันมีพฤติกรรมเป็นหมวดหมู่นะครับหรือว่ามีความคล้ายกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น การที่เราจะตรวจสอบข้อมูลไม่จำเป็นต้องตรวจสอบทั้งหมดเนื่องจากจำนวนมันเยอะมากเราก็จะสุ่มตรวจบางส่วนในกลุ่มนั้น นะฮะการสุ่มตรวจบางส่วนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าการสุ่มข้อมูลตัวอย่างเคยได้ยินไหม ข้อมูลตัวอย่างเนี่ยมันก็คือข้อมูลส่วนหนึ่งของประชากรดังนั้นคำว่าตัวอย่างจะหมายถึงข้อมูลบางส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อมูล ตัวอย่างซึ่งในตัวอย่างเนี่ยนับออกมาแล้วเป็นยังไงเราจะถือว่า ข้อมูลในกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเอาไปทำนายพฤติกรรมโดยรวมของประชากรทั้งหมดได้ เข้าใจไหมฮะ เราใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างนะครับครูก๊อบจะยกตัวอย่างอันที่มันเป็น อะไรที่นิ่งๆสักอย่างหนึ่งเช่นนะครับโรงงานผลไม้กระป๋องนะฮะโรงงานหนึ่งเนี่ยอาจจะผลิตผลไม้กระป๋องวันละ 20,000 กระป๋องสมมุตินะ 20,000 กระป๋องทีนี้ถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าผลไม้ที่ผลิตออกมาได้คุณภาพไหมเราคงไม่สามารถตรวจสอบได้ทั้ง 20,000 กระป๋องเพราะมันเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีการสุ่มตรวจ ก็เลยจะหยิบข้อมูลหยิบตัวผลไม้กระป๋องเนี่ยขึ้นมาบางกระป๋องหยิบแบบแรนดอมก็คือสุ่มไปทั่วๆเห็นไหมแต่นี้ถ้าเขาสุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยจำนวนที่สุ่มขึ้นมาเขาเรียกว่าข้อมูลตัวอย่างนะครับเอามาจำนวนหนึ่งแล้วก็มาพิสูจน์มาผ่าน QC นะครับผ่านกระบวนการดูว่ามันมาตรฐานไหมถ้ากลุ่มตัวอย่างตัวเนี้ยข้อมูลที่ผลไม้กระป๋องที่สุ่มมาเนี่ยมันได้มาตรฐานนะครับเราก็จะถือว่าผลไม้กระป๋องที่ผลิตทั้งหมด 20,000 กระป๋องได้มาตรฐานไปด้วย นี่คือการสุ่มตรวจเฉพาะตัวอย่างพอเข้าใจนะดังนั้นระดับของข้อมูลเนี่ยมันจะมีแบบประชากรกับแบบตัวอย่างนะฮะ ถ้าเป็นระดับประชากรเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเขาจะใช้ตัวมิว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเขาจะใช้ตัวซิกมาตัวนี้เรียกว่าซิกมาตัวเล็ก แต่ถ้าเป็นข้อมูลตัวอย่างเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะเรียกว่า x bar ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราจะใช้ตัว s ฉะนั้นถ้ากลับมาเขียนให้ถูกนะครับข้อมูลประชากรตรงเนี้ยครูก๊อบก็ต้องเขียนเป็นตัวซิกมาอย่างนี้พอเข้าใจนะฮะ อันนี้ก็คือการเลือกใช้สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานให้ถูกต้อง ถามว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อ 28 เราควรจะเลือกใช้ข้อมูลใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแบบไหนนะครูก๊อบก็จะบอกว่าเราจะใช้ตัวนี้ นะฮะเราจะใช้ตัวนี้ทำไมถึงใช้ตัวนี้มันมี keyword มันมีคำใบ้มาในโจทย์ครับน้องๆครับมันมีคำใบ้มาว่าดูนะ ในโจทย์เนี่ยเขาเขียนมาว่าไงตอนแรก ข้อมูลกลุ่มตัวอย่างชุดหนึ่งมี 5จำนวน เห็นไหมฮะ เห็นคำว่ากลุ่มตัวอย่างไหม นี่ไง อ่ะให้ดูชัดๆเลย เขาบอกมาเลยว่ามันเป็นกลุ่มตัวอย่าง เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราควรจะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสำหรับข้อมูลตัวอย่างนะ บางข้อเนี่ยนะครับเขาไม่บอก โจทย์บางข้อเขาไม่บอก เขาให้ข้อมูลมาเลย 5 ตัว ให้ข้อมูลมา 5 ตัว ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า 5 ตัวเนี่ยเราควรจะใช้ สูตรแบบ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแบบประชากรหรือตัวอย่างนะครับ ซึ่งอันนั้นต้องไปพิจารณาข้อมูลประกอบในโจทย์ข้อนั้นๆ พอเข้าใจนะ พอเข้าใจนะ ได้อยู่นะฮะ ดังนั้นอันนี้คือความรู้ทั้งหมดที่ต้องใช้ในข้อนี้เขาเล่นให้ข้อมูลมาทีเดียวใช้ความรู้ไปเลยครึ่งบท หรือเรียกว่าทั้งบทเลยก็ได้นะฮะ อ่ะตอนนี้ เราจะมาหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ครูก๊อบจะลบ น้องๆจะจดก่อนก็ได้นะครูก๊อบจะลบนะครับ ใครจะจดก็หยุดวิดีโอแล้วจดไว้นะ โอเค 1 2 3มาดูกัน สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือข้อมูลเนี่ยมี 5จำนวน เห็นไหมข้อมูลมี 5จำนวนนะครับ เปลี่ยนปากกาแป๊บ นี่ ข้อมูลมันมีอยู่ 5จำนวน ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโจทย์ใจดีนะครูก๊อบก็ร่างข้อมูลก่อนนะครับ มา list ข้อมูลดูว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 โอเคนะ ตอนนี้เราต้องมาแกะข้อมูลทั้ง 5จำนวนนี้ แล้วไปหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สิ่งแรกเลยก็คือมัธยฐานนะครับ มัธยฐานเนี่ยมันเท่ากับ 8 มัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นครูก๊อบก็ได้แล้วว่าตรงกลางนี้ต้องเป็น 8 แน่ๆ คิดทันไหม นะฮะ ตรงกลางต้องเป็น 8 นะ ถัดมาเขาบอกฐานนิยมเป็น 6 น้องๆครับ ฐานนิยมมันต้องมีการซ้ำกันตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปจำได้ปะ ฐานนิยมนะ และฐานนิยมเป็น 6 6 มันน้อยกว่า 8 แสดงว่าเราต้องมีเลข 6 อย่างน้อยกี่ตัว 2 ตัว ถ้างั้นตัวที่อยู่ทางซ้ายของ 8 ก็ต้องเป็น 6 ทั้งคู่ ฟังทันไหมฮะ บางคนบอกฮะ มายังไงฟังอีกรอบนึง ฐานนิยมนะฮะ มันคือเลขที่ต้องมีการซ้ำกันอย่างน้อย 2 ตัว ซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกฐานนิยมเป็น 6 6 มันน้อยกว่า 8 ฉะนั้นเลขทางซ้ายของเลข 8 จะต้องเป็น 6 ทั้งคู่ เข้าใจแล้วฮะ ต่อนะครับ อันนี้ใช้แล้ว อันนี้ใช้แล้วนะครับ ต่อมาพิสัยเป็น 10 พิสัยคืออะไรนะ พิสัยคือส่วนต่างของตัวน้อยกับตัวมาก ตรงนี้นะฮะ มันต่างกัน 10 แสดงว่าน้อยสุดคือ 6 มากสุดก็ต้องเป็น 16 เห็นไหม ได้มาแล้วเนาะ สุดท้ายมันจะมีตัวที่เราไม่รู้อยู่อย่างหนึ่งก็คือตัว A แล้วกันนะครับ ให้ตัวนี้เป็นตัว A เราต้องหาตัว A ก่อน โอเคนะ แต่มันมีข้อมูลอีกอย่างที่ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ใช้แล้ว ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งคือค่าเฉลี่ยเลขคณิต น้องๆครับ สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาอย่างไร x bar เท่ากับผลรวม หารด้วยจำนวนข้อมูลใช่ไหมอ่ะครูก๊อบแทนค่านะ x bar คือ 10 ผลรวมของข้อมูลก็คือเอาทั้งหมดเนี่ยบวกกันนะครับ ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ6บวก6ได้ 12 12บวก8ได้ 20 20บวก16ก็เป็น 36นะฮะ หารด้วยจำนวนข้อมูล 5 ตัว ทันไหม5 ตัวนะ แล้วเราก็คำนวณค่า a ออกมานะครับ เราก็ดูว่าย้าย 5 ไปคูณกับ 10 ก็เป็น 50 นะครับ a บวก 36 ได้ 50 แสดงว่า a คือ 14 ทันไหม ได้ 14 แล้วนะครับ อันนี้สรุปว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราหาได้แล้ว มันก็คืออะไรบ้างครับ 6 6 8 14 16 ทันนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ครูก๊อบก็ จะต้องมาขึ้นการคำนวณใหม่ ขึ้นการคำนวณใหม่ คำนวณใหม่เพราะว่าอะไร เรากำลังจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตัวนี้นะฮะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตัวนี้เรื่องใหญ่นะครับ น้องๆ ตัวนี้เรื่องใหญ่ คือเราจะต้องคำนวณละเอียดเลย จำได้ไหม สูตรเขาว่าไงนะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย n ลบ1ใช่ไหมที่เมื่อกี้เรา list ไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาองค์ประกอบที่อยู่ในนั้นให้หมดเลย ดูวิธีเขียนนะครับ ใครไม่เคยดูครูก๊อบเขียน เพิ่งเจอครั้งแรกมาดูนะ เริ่มต้นครูก๊อบจะเอาข้อมูลมา list ก่อน อันนี้คือ xi x ตัวที่ 1 คือ 6 ตัวที่ 2 คือ 6 ตัวที่ 3 คือ 8 ตัวที่ 4 คือ 14 และตัวที่ 5 คือ 16 เอาข้อมูลมาเรียงก่อนนะ เนี่ยก็คือเอาเจ้า 5 ตัวเนี้ยนะครับ 5 ตัวเนี้ยมาเขียนเรียงแนวตั้ง ถัดมา เราจะหา xi ลบ x bar น้องๆครับ x bar โจทย์ให้มาเป็น 10 เพราะฉะนั้นเราจะหา xi ลบ x bar สุดท้ายแล้วเราจะต้องเอาตัวนี้ไปยกกำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้น เวลายกกำลังสองมันเป็นบวกหมดเลย งั้น xi ลบ x bar ครูก๊อบไม่สนเครื่องหมายอะนะฮะ หามาก่อนว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ไม่เอาเครื่องหมายบวกบวกลบลบช่างมันนะครับ อย่างเช่น 6 มันต่างจาก 10 อยู่ 4 ครูก๊อบก็เอา 4 มา อย่างเงี้ยครูก๊อบไม่สนว่าลบกันแล้วเป็นบวกเป็นลบ เพราะเดี๋ยวเอาไปยกกำลังสองอยู่ดี อันนี้ก็4เนาะอันนี้ก็2อันนี้ก็4 16ต่างจาก10อยู่6อย่างเงี้ยครับครูก๊อบก็เอาแต่ผลต่างมานะครับ ถูกไหม4 4 2 4 6จากนั้นครูก๊อบก็หา xi ลบ x bar ละกำลัง2ก็คือจับตัวนี้มายกกำลัง2เป็น16 16 4 16 36ใช่ไหมฮะ ทีนี้ไอ้เจ้าก้อนเนี้ยมันก็คือก้อนเนี้ย แต่ว่าเราต้องหาผลรวมใช่ไหมเราต้องหา summation งั้นครูก๊อบรวมแนวตั้งลงมาเลยนะ รวมได้เท่าไหร่เอ่ยอ่ะ รวมยากเนาะ <laughs> อันนี้ได้20อันนี้ได้32นะครับ20เป็น52เนาะบวกกันเป็น52 52บวก30ก็เป็น82 82บวก6ก็เป็น88นะคิดเลขทันไหม เอาละพอเราได้ตัวนี้นั่นคือซิกมาแล้วนะครับซิกมาของทั้งหมดนี้ได้88ทีนี้เราก็มาใส่สูตรนะครับใส่สูตรตัวนี้นะฉะนั้นตัวเศษของเราก็คือ88ทันไหมฮะ ยกจากข้างล่างขึ้นมา ตัวหารคือเท่าไหร่เดิมมีอยู่5ลบไป1ก็เหลือ4นะครับก็เป็น88ส่วน4เพราะฉะนั้นตอนจบนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ428 428ได้ square root 22อ่ะน้องๆก็ไปตอบ choice ที่2พอเข้าใจไหม นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครูก๊อบจะเขียนแบบนี้นะถ้ามันมีข้อมูลมาให้เป็นชิ้นๆเนี่ยครูก๊อบจะเขียนคอลัมน์ค่อยๆหาผลต่างค่อยๆหาตัวเลขลงมาทีละนิดนะฮะแล้วก็คำนวณในสูตรทีเดียวเนาะ โอเคพอได้นะครับพอเข้าใจนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อเดียวเป็นข้อที่ร้ายกาจมากต้องบอกว่าข้อนี้ร้ายกาจมากคือให้ข้อมูลหลายๆอย่างเราต้องใช้ความรู้หลายๆอย่างเชื่อไหมบางคนเนี่ยทำข้อสอบเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะฐานนิยมกับมัธยฐานใครคือตัวกลางใครคือตัวซ้ำแยกไม่ออกเพราะว่าไม่ได้ทบทวนไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นจะให้ดีน้องๆควรจะเตรียมตัวไปนะอ่านไปอ่านแล้วก็ทำเยอะๆนะครับโอเค ข้อนี้เป็นเรื่องสถิติที่ใช้สูตรเยอะพอสมควรอธิบายยืดยาวเพราะทวนของเก่าด้วยนะก็ลองซ้อมทำดูนะครับลองซ้อมทำดู ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วก็กดแชร์เอาไว้ดูด้วยนะกดแชร์เอาไว้จะได้ดูใกล้ๆสอบนะครับกดถูกใจเนี่ยครูก๊อบก็จะเห็นแล้วก็จะมีกำลังใจนะครับยิ่งเขียนคอมเมนต์ขอบคุณเข้ามานี่จะได้กำลังใจล้นหลามนะครับโอเค ข้อนี้เป็นข้อที่ 28 ละ ทั้งหมดมันมี 40 ข้อ ใครยังไม่ได้ดูย้อนหลังตั้งแต่ข้อแรกนะครับ รีบกลับไปดูนะ ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน เพราะครูก๊อบอธิบาย บางข้ออธิบายยาวมาก เพราะทวนสูตรให้ด้วย งั้นรีบไปดูย้อนหลังเลยนะครับ สำหรับข้อนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ